สมพงษ์แก้วเจริญไพศาลนะคะ ท่านรองอธิการบดีของมหาวิทยาลัยหอการค้านะคะ สวัสดี ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านค่ะ ทั้ง พี่น้องกรมประชาสัมพันธ์ รวมทั้งพี่ๆเพื่อนๆเครือข่ายภายนอกนะคะ ที่ได้กรุณาสนับสนุนกิจการของกรมประชาสัมพันธ์ โดยเฉพาะในงานลีลาศในค่ำคืนนี้นะคะ ในนามของกรมประชาสัมพันธ์ก็รู้สึก ปลื้มปริ่มนะคะ มีความยินดี แล้วก็ ตื่นเต้นด้วยนะคะ แล้วก็รวมทั้งความซาบซึ้ง เพราะว่างานสถาปนากรมประชาสัมพันธ์ปีที่ เก้าสิบเอ็ด ปีนี้กรมเติบโตมา เก้าสิบเอ็ด ปีแล้ว เรามีกิจกรรมหลากหลายเลยนะคะ เริ่มกันมาตั้งแต่เมื่อวาน ซึ่งมีการแข่งขันกีฬาภายในนะคะ ช่วงบ่ายก็มีพิธีมอบเกียรติบัตรให้กับข้าราชการดีเด่น ผู้ทำคุณประโยชน์ ซึ่งก็มีมากมายนะคะ รวมทั้งเป็นกำลังใจให้กับน้องๆคลื่นลูกใหม่ของกรมประชาสัมพันธ์ที่มาช่วยสนับสนุนงานของกรมในทุกช่องทาง ส่วนวันนี้เมื่อเช้าเรามีพิธีทำบุญ นะคะ มีพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ รวมทั้งทำบุญอุทิศให้กับผู้บังคับบัญชาและเพื่อนข้าราชการที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นก็เป็นการแข่งขันโบว์ลิ่งนะคะในช่วงเที่ยงนะคะ เพื่อที่จะหารายได้เป็นสวัสดิการ ดูแลน้องๆกรมประชาสัมพันธ์ รวมทั้งสาธารณประโยชน์ต่างๆ แล้วก็สุดท้ายภารกิจก็ได้รับความกรุณาจากท่านสมพงษ์นะคะ ที่ได้เปิดบ้านให้เพื่อนบ้านที่ดีอย่าง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย แล้วก็สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย เอ็น บี ที ซึ่ง หอการค้าถือเป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านนะคะ สมัยที่ตัวเองเคยเป็นผอ เอ็น บี ที หรือผอช่องสิบเอ็ด ตอนนั้นเราจะมีงานกีฬาเพื่อนบ้าน ซึ่ง ญาติโยมนะคะ เพื่อนบ้านในละแวกของถนนวิภาวดีรังสิตแห่งนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่รอดอนะคะ รอดอมาแล้วก็มาสวท สวท เอ็น บี ที ของเรา ติดกันก็จะเป็นวปอ ขยับมาก็เป็นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ขยับไปอีกหน่อยก็เป็นโรงเรียนนะคะ ก็เรียกว่าเป็นความผูกพันมายาวนานเลยตั้งแต่ ที่ได้รับราชการแล้วก็ได้มาทำงานที่ เอ็น บี ที วันนี้มาเป็นอธิบดีก็รู้สึกซาบซึ้งนะคะ ที่ท่านอาจารย์สมพงษ์และก็มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ยังคงเมตตาพวกเราชาวกรมประชาสัมพันธ์ วันนี้อนุเคราะห์พื้นที่เรียกว่า เรียบหรูนะคะ ดูดีมาก เมื่อวานเราจัดงานที่กรม คนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะ ก็สนุกนะคะ แต่ว่าร้อนมากนะคะ เมื่อวานพัดลม แอร์ที่พัดลม ไอน้ำที่เป็นแอร์ด้วยนะคะ สี่สิบ ตัวก็เอาไม่อยู่นะคะ วันนี้รู้สึกชุ่มฉ่ำ เพราะฉะนั้นวันนี้นักลีลาศทั้งหลายนะคะ ท่านเต้นรำอย่างสบายใจโดยไม่ต้องวิ่งไปปาดเหงื่อไปนะคะ โดยเฉพาะพี่ๆน้องๆที่มาจากต่างจังหวัด จากหลายๆเขตนะคะ เมื่อสักครู่เห็นมีทางเขตหนึ่งขอนแก่น อยู่ในงานนี้ช่วยส่งเสียงหน่อยค่ะ ปรบมือทักทาย วันนี้เราไม่ร้อนแล้วนะคะ แต่เมื่อวานถึงเราจะร้อนกายแต่ไม่ร้อนใจ เพราะว่าเราอยู่กันเยอะมาก ไม่ทราบเขตสองมาไหมคะ เขตสองเส้นทางอุบลภาคอีสาน ยังอยู่ไหมคะโบกมือต้องส่งเสียงด้วยค่ะ จะได้รู้ว่าเป็น ผู้ที่อยู่ในกิจการของกรมตั้งแต่โบลิ่งนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ เขตสามเชียงใหม่ค่ะ ส่งเสียงเลยค่ะ ซอฟต์พาวเวอร์นะคะ แต่งกายสวยงามนะคะ เขตสี่พิษณุโลกยังอยู่ไหมคะ โอ้โห ท่านเขตอัชนัทนะคะ นำทีม เรียก เรียกว่า ประทับใจมากนะคะ มากันตั้งเดินทางตั้งแต่วันที่หนึ่งค่ะ ยังอยู่ต่อนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าไม่ ไม่ติดภารกิจจะนอนเล่นที่กรมอีกก็ยินดีนะคะ เขตห้ายังอยู่ไหมคะ เขตห้า ส่งเสียงมาไม่แพ้กัน เขตหกค่ะ โอ้โห ผอ.จอยนำทีม เขตห้าทั้งเขตอยู่ไหมคะ เดี๋ยวคงมานะคะ เขตเจ็ดค่ะ เขตเจ็ดก็เมื่อวานได้แชมป์กีฬานะคะ ก็คึกคักมาก วันนี้ก็คงจะได้แชมป์ลีลาศอีก แต่เสียดายวันนี้เราไม่ได้ ไม่ได้มีรางวัลใดๆให้นอกจากน้ำใจและความขอบคุณ แล้วก็เขตแปดกาญจนบุรีค่ะ ยังอยู่นะคะ เนื่องจากว่าต้องเตรียมตัวรับครม.สัญจรที่เพชรบุรี พี่น้องเหล่านี้เป็น คนของกรมประชาสัมพันธ์พันธุ์แท้นะคะ ช่วยกันในทุกภารกิจของส่วนกลางค่ะ หน่วยสื่อ หน่วยสื่อมี วิทยุแห่งประเทศไทยนะคะ โทรทัศน์แห่งประเทศไทย แล้วก็สำนักข่าวส่งเสียงด้วยนะคะ โบกมือ เอ็น บี ที World ด้วยค่ะ สรุปแล้ววันนี้เป็นงาน ครอบครัวสังสรรค์อีกรอบหนึ่งใช่ไหมคะ โดยเรามีครอบครัวก็คือพี่ๆที่เป็นเครือข่าย ผู้มีอุปการะคุณที่เมตตานะคะ เป็นเครือข่ายเรามายาวนาน แล้วก็อุ๊บอิ๊บเลยนะคะ ท่านต้องอยู่กับเราไปอีกนานๆ แล้วก็มาใช้บริการในทุกช่องทางที่เรามี ไม่ว่าจะเป็นทีวี วิทยุออนไลน์ หรือแม้กระทั่งที่จอดรถนะคะ ใช้ได้ตลอดเวลาเช่นกัน อย่างที่ท่านบอกว่ามหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็เป็น สถาบันเพื่อประชาชนเพื่อคนทุกคน เช่นเดียวกันค่ะ กรมประชาสัมพันธ์ก็เป็นกรมของประชาชน เป็นกรมสื่อสารของทุกกระทรวงของทุกหน่วยงาน ท่านมาใช้บริการในเรื่องของข้อมูลข่าวสารกับพวกเราชาวกรมประชาสัมพันธ์ได้จะรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ทักทายพี่ๆข้าราชการอาวุโสของเราเพิ่มเติมด้วยค่ะ วันนี้ก็น่ารักมากนะคะ พี่บัณฑิตและทีมงานนะคะท่านรองจำลองพี่โฉมฉายโหวันนี้ทักกันแทบไม่หมดเลย ก็ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นอีกค่ำคืนแห่งความสุขความทรงจำสำหรับพวกเราชาวกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็ พี่ๆทุกท่านที่ได้กรุณามาเป็นเครือข่ายให้กับเราเป็นผู้มีอุปการะคุณนะคะสนับสนุนการจัดงานและหวังใจว่าท่านจะเมตตาเราในทุกโอกาสที่เราจะจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ในโอกาสต่อไปขอกราบขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ
กราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเปิดฟลอร์กันในคืนนี้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวเรียนเชิญผู้บริหารของกรมประชาสัมพันธ์ทุกท่าน และอดีตผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ขึ้นด้านบนเวที เพื่อที่เราจะได้ถ่ายรูปร่วมกันในค่ำคืนนี้ก่อนนะคะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านอภินันท์ด้วยครับเรียนเชิญท่านครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญท่านอภินันท์ด้วย
แล้วก็
เรียนเชิญแม่นิดด้วยนะคะแม่นิดโฉมฉายค่ะเรียนเชิญค่ะ
แม่นิดโฉมฉายครับเรียนเชิญบนเวทีครับ
ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเรียนเชิญด้วยนะคะ
บนเวทีเลยนะครับเรียนเชิญแม่นิดรวมไปถึงนักร้องกิตติมศักดิ์นะครับที่ให้เกียรติมาร้องเพลงกับเราในค่ำคืนนี้เรียนเชิญทุกๆท่านขึ้นถ่ายภาพกับผู้บริหารบนเวทีนะครับขอกราบเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ อย่างที่เราได้กล่าวไปนะครับในช่วง เริ่มต้นนะฮะสำหรับคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้งานดีๆแบบนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ขอบคุณทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ค่ะ
และกรมประชาสัมพันธ์มากๆนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญท่าน
เรียนเชิญท่านรองอธิบดีจำลองด้วยนะครับบนเวทีครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ เรียนเชิญท่านขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกับพวกเราในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ เรียนเชิญท่านพิชยาเมืองนาวด้วยนะคะ
เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการ สำนักประชาสัมพันธ์เขตทุกเขตด้วยนะครับบนเวทีขึ้นมาถ่ายภาพกับเราบนเวทีนะครับ
ค่ะ เรียนเชิญท่านผอเขตทุกเขตเลยนะคะ ที่อยู่ในที่นี้กับเราในค่ำคืนนี้มาถ่ายรูปร่วมกันเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ
วันนี้เรียกได้ว่าเหมือนพี่ๆน้องๆครับกลับมาบ้านหลังเก่าของเรานะครับมาร่วมพูดคุยนะครับแล้วก็มีความสุขร่วมกันนะครับวันนี้อีกยาวไกลครับกับงานลีลาศของเราในค่ำคืนนี้
ค่ะ ค่ะ วันนี้วงดนตรีของกรมประชาสัมพันธ์เตรียมมาหมื่นกว่าเพลงนะคะ
น้องโย หมื่นกว่าเพลงเลยนะครับไม่ถึง
เอาไม่ถึงเหรอคะ
หมื่นกว่าเพลงมีกี่คิว เก้าพันกว่าเพลง
เรียนเชิญท่านเขตพรพิทักษ์ด้วยนะคะ
เรียนเชิญท่านบัณฑิตตั้งประเสริฐครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญท่านค่ะ
มาแล้ว เดี๋ยวให้พี่ต้นจัดภาพสักครู่นะครับ สักครู่นะครับเพื่อความสวยงามขออนุญาตเอา stand prop ออกสักครู่นะครับสักครู่เดียวครับเราจะได้ภาพที่สวยงามพร้อมๆกันนะครับ
อดใจรอกันอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราใกล้จะเปิดฟลอร์กันแล้วนะคะพี่เฟรนวันนี้ก็เตรียมมาสิบกว่าเพลงในการเปิดฟลอร์
จริงเหรอน้องโย
ใช่ไหมคะ
โอ้ยมีเยอะกว่านั้นนะโย
เนี่ยเวลาเราบอกจำนวนเพลงเนี่ยวงดนตรีจะชอบมองหน้าเรานะ
<laughs> รอลุ้นอยู่รอลุ้นอยู่
กราบขอบพระคุณทุกท่านค่ะกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์อดีตผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์ผู้บริหารของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยผอ.เขตทุกเขตทุกท่านนะคะขอบพระคุณแม่นิดโฉมฉายด้วยนะคะ
แม่นิดสวยมากนะครับ แม่นิดบอกว่านานๆทีเราจะสวย
เราเห็นแม่นิดสวยทุกวันที่เจอเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ โอ้โห
ท่านคะ
เด็กยกสแตนของผมหล่อนะหน้าตาดี ขอบคุณครับ
เราจะไม่เว้นใครเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่ไปเลย
ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าได้เวลาสมควรแล้วนะคะพิธีเปิดอย่างไม่เป็นทางการของเราที่เป็นบรรยากาศเล็กๆและอบอุ่นของเราในค่ำคืนนี้เสร็จสิ้นลงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาฟังเพลงแล้วก็เปิดฟลอร์กันนะคะ
ครับ
ช่วงเวลาแห่งความสุขมาถึงแล้วค่ะและคิดว่าหลายๆท่านก็คงจะเตรียมที่จะขยับแข้งขยับขาทานอาหารเบาๆพร้อมกับฟังเพลงจากวงดนตรีของกรมประชาสัมพันธ์ทราบมาว่าบางท่านเนี่ยมีการเตรียมตัวมาอย่างดีก่อนที่จะมางานนี้ด้วยนะคะ
โอ้โหการออกลีลาแต่ละครั้งต้องเตรียมตัวอย่างดีแน่นอนน้องโยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผม
ค่ะ
รองเท้านี่ก็เป็นส่วนสำคัญและที่สำคัญไม่ต้องห่วงครับรุ่นนี้แข็งแรงไม่เชื่อเราลองซาวเสียงกันหน่อยขอเสียงทุกท่านหน่อยครับ เราอย่าให้อายุเป็นแค่อุปสรรคของเรา
ค่ะ
ผมเชื่อว่าพลังของพี่ๆมีมากกว่านี้ขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว ตามเวลา
ค่ะ ตอนนี้ทุกท่านก็รอเราเมื่อไหร่เราจะไปสักทีนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับเราเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเต้นรำลีลาศกันเลยครับด้วยชุดเพลงลีลาศชุดที่หนึ่งเราจะเริ่มด้วยจังหวะวอลซ์ต่อด้วยแทงโก้ครับ Quick Waltz Foxtrot Quick Step และ Mashed Potato
ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะคะเชิญมาร่วมสนุกกันได้เลยค่ะ
เชิญครับ
ชายหาดสาดแสงจันทร์ส่อง มองน้ำเพลิวพรายสุดสายตา คลื่นทยอยระลองปลิวเที่ยวมาทุกทิวาราตรีเช่นนี้งามสักครั้ง ลม เย็นโบยโชยมาเอื่อยเพลงรักลอยเรื่อยเมื่อฉันฟัง ชื่นอุราฟ้าไร้เมฆมาบังนกทะเลคืนรังส่งสำเนียงเคล้าคลอ สุขใจ ใครจะเหมือนแสงเดือนดูดังเพื่อนพนอ เมื่อยามได้ฟัง
ชายหาดสาดแสงจันทร์ส่อง มองน้ำเพลิวพรายสุดสายตา คลื่นทยอยระลองปลิวเที่ยวมาทุกทิวาราตรีเช่นนี้งามสักครั้ง ลม เย็นโบยโชยมาเอื่อยเพลงรักลอยเรื่อยเมื่อฉันฟัง ชื่นอุราฟ้าไร้เมฆมาบังนกทะเลคืนรังส่งสำเนียงเคล้าคลอ สุขใจ ใครจะเหมือนแสงเดือนดูดังเพื่อนพนอ เมื่อยามได้ฟังเพลงรอ ทุก